สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือน สาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 16:03 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 8886 เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ตามคำทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสฉลองครบ 50 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท และกราบบังคมทูลเบิกนายหงเหลย ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอธิบดีกรมพิธีการทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน กราบบังคมทูลเชิญเสด็จลงจากเครื่องบินพระที่นั่ง โดยมีนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เด็กชายชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเด็กหญิงชาวจีนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายช่อดอกไม้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวผู้รับเสด็จและคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายจีนประกอบด้วยนายซุนเหวยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายจางเจี้ยนเหวยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและภริยา สำหรับคณะติดตามเกียรติยศฝ่ายไทยได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์นายธานีทองภักดีรองราชเลขานุการในพระองค์พันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังพลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานราชองครักษ์ประจำพระองค์และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วราชองครักษ์ประจำพระองค์แล้วทรงพระดำเนินผ่านแถวทหารกองเกียรติยศ นางพนิดาเขียวอุไรภริยาเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและนางสาวนลินทิพย์หอมวิเศษวงศาอัครราชทูตฝ่ายพาณิชย์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายมาลัยข้อพระกรผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้ง3เหล่าทัพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งไปยังโรงแรมที่ประทับซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือ State Visit ครั้งที่2ในรัชสมัยหลังเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เวลา 16:49 น.รถยนต์พระที่นั่งถึงยังโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งซึ่งรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดถวายเป็นโรงแรมที่ประทับโดยมีนายวรพจน์เจนสวัสดิชัยอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและคู่สมรสกงสุลใหญ่ที่ประจำการในสาธารณรัฐประชาชนจีนและคู่สมรสพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทยชุมชนคนไทยในกรุงปักกิ่งพระสงฆ์เจ้าของธุรกิจนักเรียนนักศึกษาในกรุงปักกิ่งและนายชองมาร์คโพลีผู้จัดการทั่วไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการเพื่อทรงเจริญพระราชมัยตรีและกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการณมหาศาลาประชาชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรณีเกิดเหตุพายุไต้ฝุ่นกาลมากีพัดเข้าสู่ชายฝั่งทางทิศตะวันออกและหมู่เกาะวิสายาตของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายเฟอร์ดินานด์ โรมูอัลเดส มาโคส จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกตระหนกและเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบถึงความเสียหายอย่างรุนแรงจากพายุไต้ฝุ่นกาลมากีซึ่งพัดเข้าสู่ชายฝั่งทางทิศตะวันออกของฟิลิปปินส์และพาดผ่านหมู่เกาะวิสายาต ภัยพิบัติครั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากอีกทั้งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บอีกจำนวนนับไม่ถ้วน และก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวฟิลิปปินส์และโดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่ต้องประสบความสูญเสียและความโศกเศร้า ความอาทรห่วงใยของเราจะยังคงอยู่กับประชาชนชาวฟิลิปปินส์ที่ต้องเผชิญความยากลำบากนี้ ทั้งหวังว่าความเสียหายของชุมชนทั้งหลายจากภัยพิบัติครั้งนี้จะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์โดยเร็วต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 10:53 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาส4รูปและวัดระฆังโฆสิตาราม4รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละ8รูปรับพระราชทานฉันเพลวันละ8รูปและประโคมย่ำยามกำหนด100วันจะมีพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเป็นประธานรวมทั้งองคมนตรีไปเป็นประธานในช่วงเวลาต่างๆ พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานฉันเช้า วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเวลา 6:52 น.พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานฉันเช้าซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและจากวัดอนงคารามรวม8รูปสำหรับพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมี10วัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสะเกตวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามโดยพระพิธีธรรมหนึ่งสำรับประกอบด้วยพระสงฆ์4รูป ในเวลา 18:52 นาทีพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม4รูปและวัดสะเกศ4รูป บทสวดพระอภิธรรมที่ใช้เนื่องในการพระบรมศพและพระศพเป็นบทสวดพระอภิธรรมทำนองหลวง7บทหรือ7คัมภีร์ประกอบด้วยพระธรรมสังคณีพระวิภังค์พระธาตุกถาพระปุคละบัญญัติพระคาถาวัตถุพระยมกะและพระมหาปัฏฐานปัจจุบันมี4ทำนองได้แก่ทำนองกะทำนองเนื่องทำนองลากซุงและทำนองสรพัญญะ อันหนึ่งในเวลา 17 นาฬิกาพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสะเกศทั้งนี้ภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมวานครบ100 วันถวายพระบรมศพแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไป สามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์ www.royaloffice.th องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัตภัยในพื้นที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา 14:02 น.ที่สำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 65 ถุงไปมอบให้แก่ครอบครัวประชาชนผู้ประสบอัตภัยในพื้นที่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2568 เกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยเฉพาะพื้นที่เขตบางกะปิได้เกิดพายุหมุนทำให้ต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่แขวงหัวหมากและแขวงคลองจันทน์ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 65 ครัวเรือนมีผู้ประสบภัยรวม 252 คน เบื้องต้นสำนักงานเขตบางกะปิได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนทันทีที่เกิดเหตุจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยและสำรวจความเสียหายรวมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้ความช่วยเหลืออาทิสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยการไฟฟ้านครหลวงและมูลนิธิร่วมกตัญญู องคมนตรีเป็นประธานประชุมการจัดพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาและการจัดงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 วันนี้ณห้องประชุมนวมินทร์ดำริ 1 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานประชุมการจัดพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาในวันที่ 1 ธันวาคม 2568 และการจัดงานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2568 ภายใต้แนวความคิดทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ งานโครงการหลวงเชียงใหม่ประจำปี 2568 จะแบ่งเป็น 2 โซนคือโซนลานวัฒนธรรมเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมด้านสาธารณสุขให้แก่เยาวชนและประชาชนที่สนใจ มีการแสดงดนตรีในสวนเพื่อเพิ่มบรรยากาศแห่งความรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และโซนอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหัวข้อทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนรวมทั้งกิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆจากภาคีเครือข่ายอาทิมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและโรงพยาบาลสวนปรุงในรูปแบบฐานการเรียนรู้ส่งเสริมด้านสุขภาวะพลานามัยและด้านการเกษตรที่ยั่งยืนพยกระดับขีดความสามารถในการอยู่ภายใต้สังคมที่ยั่งยืนตามแบบฉบับโครงการหลวงโมเดล หน่วยงานคณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ วันนี้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีหน่วยงานคณะบุคคลต่างๆและประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องอาทิหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนำโดยพลโทวัชรินทร์มุทศิลป์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนคณะผู้บริหารบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรี พร้อมด้วยคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด แม้สภาพอากาศแปรปรวนและเกิดฝนตกหนักในบางช่วงก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อประชาชนที่มุ่งมั่นตั้งใจเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ซึ่งพระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติล้วนทรงเป็นต้นแบบแห่งความดีทั้งก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพขึ้นในปี 2519 เพื่อช่วยเหลือประชาชนในถิ่นทุรกันดารให้มีอาชีพและรายได้เสริมในช่วงว่างเว้นจากการทำการเกษตรส่งเสริมและสนับสนุนการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยเช่นการทอผ้าไหมการปักผ้าการทำเครื่องจักสานและการหัตถศิลป์พื้นบ้านตลอดจนทรงฟื้นฟูการแสดงโขนซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติจนเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากลโดยพระมหากรุณาธิคุณเป็นอเนกอนันต์ได้ช่วยสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแก่ประชาชนทั้งช่วยอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยจบจนปัจจุบัน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิและระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริเสาวภาเอกเอี่ยมสินสวัสดีค่ะ